บนพื้นไม่ลอยบนฟ้า มนุษย์ไม่ใช่เทวดา ทุกสิ่งมีค่าเท่ากัน
ตอนนี้เหล่า AF ก็เดินทางไปถ่ายทำสกู๊ปที่นาของพี่ชัยพรกันต่อแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะมาบีฟกันนะครับลุงครับวันนี้เราจะทำอะไรครับพิงค์
ก็เดี๋ยวเราจะถามเกี่ยวกับการทำนาของคุณลุงค่ะว่ามันเป็นอินทรีย์หมดเลยหรืออะไรยังไงเราก็ว่านไปเดี๋ยวเอาบรรยากาศยังไงดีต้นสบาย
สบายๆเลยลุงแบบเฮ้ยมันต่างกันอย่างนี้ของลุงวิธีการ
เดินไปคุยไปไหม
ก็
จัดการเป็นอย่างนี้มันเลยต่างกับคนอื่นยังอะไรยังไงก็บอกเดี๋ยวต้น
ได้
เอา
จะตามถ่ายลุงเองครับ
ครับ หลักๆก็คงเป็นเรื่องทำไมถึงปลูกแล้วทำไมถึงไม่เหมือนแปลงข้างๆที่แบบว่า
ได้
ได้
ไม่มีหญ้าแทรกแซงฮะ
เพราะขนาดดูด้วยตาเปล่านี่ก็รู้ว่ามันต่างกันเยอะมากเพราะว่าดูสวยงาม
ครับ
อือหือ
มากเลยนะครับ
ครับก็คือมันอยู่ที่การบำรุงดิน
ก็
ได้ค่ะ
นั่นแหละลุงเดี๋ยว
งั้นเดี๋ยว
อ่า
เดินไปอธิบายไปแล้วกันเนาะ
เราพูดทีเดียวอธิบายไปแล้วก็เดี๋ยวให้กล้องเขาตามเดี๋ยวหนูค่อยๆถาม
ได้ได้
เอานะครับ
สบายสบายไม่ต้องซีเรียสนะครับ
ไปเรื่อยๆแล้วกันค่ะ ครับ
เอาเลยนะ
เราจะเริ่มเลยหรือยังคะว่าน
เริ่มเลยไหมครับ ทั้งผู้กำกับทั้งสเลดแล้วเนี่ยเป็นคนคนเดียวกันแล้วเนี่ย
โอ้โหเขินเลยเขินเลยนะครับผมว่าเอาเลยละกันจะได้ไม่เสียเวลานะเดี๋ยวแดดจะหมด
เริ่มอ่านแล้วนะ
เราจะแนะนำตัวก่อนเข้าสกู๊ปไหมหรือไปเลย
ก็แนะนำนิดหน่อยนิดหน่อย
โอเค
ตอนนี้ก็อยู่ที่นาของคุณลุงแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้คุณลุงพาอะไรก็ว่าไป5
ได้
4 3 2
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ 5 4 3 2 1 ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่นาของคุณลุงพรชัยคุณลุงชัยพรค่ะ5 4 และที่คุณลุงบอกเมื่อกี้ว่าเราทำเกษตรอินทรีย์ใช่ไหมคะ
ครับ
นอกจากคุณลุงบอกว่าคุณลุง อะไรนะไถกลบไอ้ฟางตั้งแต่ต้นเนี่ยมันต้องทำอะไรอีกพอเริ่มจากไถกลบฟางแล้วเนี่ย
ไถกบฟางเนี่ย ก็ไถกบฟางก็เราก็ต้องใส่จุลินทรีย์
จุลินทรีย์ที่หมัก
ที่หมักทำเพื่อย่อยสลายฟางให้ฟางนั้นเปลี่ยนจากฟางที่จะเป็นแก๊สก่อนเนี่ยให้มันเป็นปุ๋ย
อ๋อ เป็นปุ๋ย
ได้เร็วขึ้น
อ่าฮะ
อันนี้ก็คือเป็นแมลงศัตรูธรรมชาติคือพวกตัวห้ามตัวเบียนเนี่ย
อันนี้คืออะไรคะ ไหนอ่ะอันนี้เหรอ
ที่เห็นตัวดำๆเนี่ยก็คือแมลงที่มีประโยชน์
เป็นประโยชน์เหรอคะตัวเนี้ย
เพราะว่ามัน
มันช่วยอะไรคะ
จะกินแมลงที่ตัวเล็กๆอยู่ที่อยู่ในแปลงนานะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นแมงมุมก็จะกินเพลี้ยในกรณีถ้ามีเพลี้ยถ้าไม่มีเพลี้ยมันก็อยู่ในแปลงนาเรา
อืม อันนี้ใช่ไหมที่คุณลุงบอกว่ามันเป็นวิธีเกษตรอินทรีย์
ก็เนี่ยเป็น ใช่ก็เนี้ยที่ว่าใช้ตัวห้ามตัวเบียนควบคุมกันเองโดยธรรมชาติ
อ๋อให้มันทำลายวัชพืชทำลาย
มันจะทำลายแมลงกันเอง
พวกนี้กันเองแมลงกันเองใช่
ครับ
อ๋อ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่นาของคุณลุงชัยพรค่ะก็เดี๋ยวจะให้คุณลุงนะคะพาเราเที่ยวชมแม่ประหนึ่งรีสอร์ทกันเลยทีเดียวเที่ยวชม เขาเรียกว่านาทุ่งรวงทองของเรานะคะถ้าตอนนี้นะคะเห็นไปด้านหลังก็จะเห็นว่าเป็นสีเหลืองทองอร่ามกันเลยจริงๆนะคะสวยมากๆเลยทั้งที่จริงๆตอนนี้ยังอยู่ในช่วงหว่านอยู่เฉยๆหรือเปล่าคะ
ก็ช่วงกำลังข้าวกำลังออกรวงก็คือช่วงตากดอกช่วงนี้
ตากดอกได้เดี๋ยวคุณลุงพาเราไปดูเลยว่ามีวิธีสังเกตอะไรยังไง
จ้า จ้า ก็ไปดูความแตกต่างกับนาเพื่อนบ้านที่เขาทำแบบไม่ปราณีต
ตอนนี้เรามาอยู่กันระหว่างเขาเรียกว่าอะไร อยู่ตรงกลางความขัดแย้ง <laughs> ไม่ใช่ค่ะนี่คือเป็นนาของคุณลุงใช่ไหมคะแต่ตรงนี้เป็น
ครับ
ของเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านก็คือเป็น
มันต่างกันมากลุงอันนี้มันเต็มหมดเลยเนี่ยคืออะไรนี่
ก็
มันดีหรือไม่ดีเนี่ย
ไม่ดีอันที่เห็นนี่ที่มันโดเดมานี่คือไม่ดีทั้งนั้น
อันนี้คืออะไรคะเขาเรียกว่าวัชพืชเหรอหญ้า
ก็หญ้า เนี่ยวัชพืช
ดูดิ
เพราะว่ามันไอ้หญ้าเนี่ยที่มันแตกต่างก็คือมันอยู่ที่เราปฏิบัติก็คือช่วงที่เราทำอะแล้วก็วิธีทำคือต่างกันเพราะว่าอันนี้ก็คือเราทำเองแต่อันนี้เขาจ้างทำพอจ้างทำปุ๊บเนี่ย คนที่เขามารับจ้างน่ะใครเขาจะมาทำให้อย่างดีอะเขาก็ทำเรียกว่าเอาแต่ปริมาณคุณภาพไม่ต้องการ
อ๋อ หน้าคุณลุงสวยจริงๆนะคะ <laughs> แล้วมันแบบตอนต้นๆนี่ก็คือยังไม่มีเครื่องมือหรือเปล่าคะหรือมีเครื่องมือไหมตั้งแต่นั้น
ก็เครื่องมือนะมีแต่ไม่สมบูรณ์เท่าทุกวันนี้
อ๋อ
แล้วก็ ตอนแรกๆก็ทำยากเพราะว่าอุปสรรคเยอะก็คือหนึ่ง
ทำไมอะคะ
ขนาดแม่บ้านเราเนี่ยยังไม่ เราก็เป็นคนทดลองก็เหนื่อยพอแล้วยังไม่พอยังเหนื่อยใจต่างหาก
ทำไมอะคะ
เพราะว่าขนาดแม่บ้านยังไม่ยอมรับเลย
ไปถึงคุณพี่วิมลนะคะ
ใช่ใช่ทำ
เขาก็ตอนแรกคือเขาก็ยังไม่อยากเปลี่ยนมาเป็นเคมีเหรอ
เขาก็ไม่ยอม ไม่เปลี่ยนเป็นเพราะว่าเขาก็ว่าเขาก็ข้างๆบ้านก็พูดว่าโอ้ยแหมยาไอ้ต้นไม้ใบหญ้าจะได้เรื่องอะไร
อ๋อ
เคมีขวด 400 500ยังเอาไม่อยู่เราก็ทำเฉพาะที่เราก็ขอเวลาเขาไม่งอนเราก็ไปขออนุญาตบอกนี่แปลงเนี้ยขอทดลองนะ
ค่ะขอไม่งอนด้วย
ก็อ้าว แล้วเขาก็อ้าวตอนอารมณ์ดีก็ให้อ้าวให้เราก็
ตอนอารมณ์ดี
เนี่ยเราก็ทำทดลองต่อไปแต่ทีนี้
อืม
พอเราทดลองแล้วประสบความสำเร็จตอนนี้โอ้ยต่างกันเลยกับสมัยก่อน
ก็มาช่วยกันทำเต็มที่
โอ้โหเดี๋ยวนี้แทนที่ว่าสมุนไพรความจริงเนี่ยมันก็เร็วจะตายเพราะเราหมักไว้แล้วเนี่ย
อ่า
ปรากฏว่ามีการบอกว่าเย็นๆเนี่ย เวลาเราว่างเราบอกให้ตักสมุนไพรไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ไปฉีดได้แต่เช้า
อ่า โอ้
มันเป็นอย่างนั้นมัน
ยเปลี่ยนกันเป็นหน้ามือหลังมือเลยนะ
ผมยัง โอ้โห พลิกอย่างนี้เลยผมยังว่าเลยว่าเล่นๆบอกแม่กินเอาจ้าไม่ใส่อีกทีเวลา
อะไรอะไรนะคะพูดว่าอะไรคะ
หากว่ากินเอาจ้าไม่ใส่ก็หมายความว่าอีกทีเวลาเราทดลองเนี่ยจะให้ช่วยกันตำยามั่งยังไม่เอาแต่ทีเนี้ยพอได้ดีแล้วเนี่ยได้ข้าวดีประสบความสำเร็จเนี่ยโอ้โห ว้ามับเลย
<laughs> แม่เขามีงอนกันผ่านกล้องนะคะคุณผู้ชม <laughs> คุณผู้ชมคะหลังจากวันนี้เรามีโอกาสได้มาคุยกับคุณลุงชัยพรนะคะ ทั้งที่บ้านและที่สำคัญนะคะ มาณที่เกิดเหตุเลยนะคะ มาที่นาเลยนะคะ อยู่ท่ามกลางนานะคะแหวกว่ายกันอยู่อย่างนี้นะคะทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจถึงทั้งเกษตรพอเพียงและที่สำคัญนะคะ หลายคนที่เคยคิดว่าชาวนาเนี่ยต้องเป็นภาพแบบเดิมๆดูคุณลุงสิคะกินดีอยู่ดี แล้วก็มีความสุขด้วยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ ยังไม่จบเท่านี้ค่ะ แค่นี้มันยังไม่พอสำหรับพวกเรานะคะ คุณลุงเราได้แอบถามคุณลุงแล้วค่ะว่าเดี๋ยวเราจะไปหลาย ๆ บ้านที่แบบทำอาชีพชาวนาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวว่าแต่ว่าเดี๋ยวถ้าจะไปบ้านหลังไหนเนี่ยเดี๋ยวไปติดตามชมกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
ภารกิจในครั้งนี้เหล่า AF จะต้องไปหาชาวนาที่ทำนาเคมีมาสัมภาษณ์ในสกู๊ปครั้งนี้ครับ
และตอนนี้นะครับภารกิจของเราในตอนนี้เลยนั่นคือการแยกย้ายกันตามหาชาวนานะครับ
ครับ
ครับ
ไปสัมภาษณ์เขานะครับ
ถูกต้องครับ
เกี่ยวกับปัญหาที่เขาเป็นอยู่นะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็
ครับ ที่ใช้ปุ๋ยเคมี
ชาวนาที่นี่ ใช่ที่ใช้ปุ๋ยเคมีครับ แต่ว่าเราถามเขาตรงๆครับ ไม่มีใครจะตอบเราแน่นอน
ถูกต้องค่ะ เพราะว่า
เราต้องแยกย้ายกันไปนะฮะค่อยๆตะล่อมถามเขานะครับ
ตามหา
เกี่ยวกับสารทุกข์สุขดิบว่าเป็นไงครับสบายดีไหมมีลูกกี่คนครับ
ใช่
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ต้อง ปัญหาที่อยากให้รัฐบาลแก้ไขอะไรยังไง เราจะตะล่อมด้วยวิธี
ใช่
ตะล่อมตะล่อมครับ
นี้นะครับเรา
ตอนนี้เครียด
ปรึกษากันมาอย่างดี
มีอะไรเครียดเป็นหนี้เป็นสินไหมต้องการให้ช่วยยังไงบ้าง
เพื่ออะไร เพื่อเราจะได้เอาเขามา แล้วเราก็แอบสัมภาษณ์แล้วก็ตะล่อมจบด้วยวิธีสุดท้าย
ครับ
ค่อยถามเขาเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยเคมีนะฮะกับปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
ของเรา ปุ๋ยเคมี
ว่าเขามีความคิดเห็นยังไงนะฮะชาวนาที่นี่นะครับ
ใช่
ทั่วๆไปเลยนะฮะกลุ่มตัวอย่าง3คนเท่านั้นที่เราจะต้องไปตามหาให้เจอ
ครับ
จะได้ไม่ได้ยังไงเนี่ย
แต่ไม่รู้ว่า นั่นแหละ
ต้องให้คุณผู้ชมเอาใจช่วยกันหน่อยแล้วกันนะคะ
ครับผมพวกผมก็ตื่นเต้นมากไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะฮะอาจจะเจอแต่แม่ค้าก็ได้นะครับผม
ใช่งั้นเราไปหาในตลาดกันเลยดีกว่า
ก็ แยกย้ายกันไปเลยนะครับ
ไปเลยครับ
ไปเลย
เราก็จะไปตามหากันว่าใครเป็นชาวนาผมว่ามันยากตรงนี้แหละครับเพราะว่าส่วนมากชาวบ้านเนี่ยเห็นกล้องปุ๊บเดินเข้าไปใกล้ปุ๊บ
เริ่มด้วยคุณว่านกันก่อนเลยครับ
ใครวะเดินหนีแล้ว ไม่ทราบว่าคุณพี่ประกอบอาชีพอะไรครับ
ทำนากัน
แหมจะดีใจอะไรขนาดนั้นครับคุณว่าน
คุณพี่ครับผมรบกวนเวลาคุณพี่สัมภาษณ์แป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
<laughs> จะทำอะไร
จะกลับบ้านแล้วครับขอแป๊บเดียวครับ10 นาทีได้ไหมครับได้ออกทีวีด้วย
โอ้ยเอา
นะพี่ ผมอุตส่าห์หาเจอนะครับ
อะไรพี่ปองไปออกกับเขาหน่อย
มีเพื่อนเป็นชาวนาไหมถ้าเกิดที่แบบ
ก็เนี่ยนะก็ชาวนางนั่นแหละ
ไม่สะดวก โอ้โหชี้สุ่มเลย
อ้าวแล้วจะรู้ได้ไงล่ะครับคุณป้าว่าคนไหนเป็นชาวนา
เห็นไหมครับผมบอกแล้วเสื้อผ้าแบบนี้ไม่มีใครเชื่อว่าผมเป็นดารานะฮะขอทานชัดๆ
มาดูทางฝั่งของคุณต้นกันบ้างครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ลุงทำอาชีพอะไรครับ ไม่ได้ทำอะไรเหรอครับเป็นชาวนาหรือเปล่าครับเป็นชาวนาด้วยเหรอครับปลูกข้าวป่ะครับลุง ไม่ได้ปลูกเหรอครับปลูกอะไรฮะ ตอนนี้ก็คือ
เลี้ยงอยู่เฉย
อยู่เฉยๆนะครับโอเคผมว่าครับลุงครับไม่เป็นไร
แหมท่าทางคุณลุงนี่เขาจะตื่นเต้นมากไปหน่อยนะครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ คุณลุงครับ สวัสดีครับคุณลุงครับ วันนี้ผมมาทำรายการนะคุณลุงชื่ออะไรครับ
ขยื่น
อะไรนะครับ
ชื่อขยื่นครับ
ลุงขยื่นนะครับคุณลุงขยื่นทำอาชีพอะไรครับ
อันนี้จิ้มอะไร
บอกได้ไหมครับ
ผมมันข้าราชการบำนาญ
เป็นข้าราชการใช่ไหมครับ
ทหารผ่านศึก
อ๋อทหารผ่านศึกขอบคุณมากครับคุณลุงไม่ได้เป็นชาวนาใช่ไหมครับ
เป็นชาวนา
เป็นด้วยไหมครับ
เป็นด้วยครับ
ปลูกอะไรครับคุณลุง
ปลูกข้าวครับ
ปลูกข้าวเหรอครับงั้นเฮ้ย พอดีเลยครับเจอแล้วครับงั้นคุณลุงพอสละเวลาให้ผมสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องการปลูกข้าวนิดนึงได้ไหมครับคุณลุง
มันไม่ถนัดครับพูดไม่เป็นพูดไม่เก่ง
ไม่ต้องก็คือแบบคุยกันธรรมดาเลยครับลุงสบายๆครับเกี่ยวกับปลูกข้าวเป็นยังไงปัญหามีอะไรบ้างแค่นี้ครับคุณลุงไม่เกิน10 นาทีครับลุง ฝั่งนู้นทีมงานผมรออยู่ได้ไหมครับได้ไหมครับเดี๋ยวผมช่วยถือของครับ
ไม่รู้
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายครับคุณลุงสบายๆครับคุณลุงแบบ คุณลุงสละเวลาให้ผมได้ไหมครับ
แต่พูดไม่เก่งหรอกนะ
ไม่เป็นไรครับคุณลุงคนไทยครับใจดีครับ ฮะเดี๋ยวผมเลี้ยงคุณลุงเองเลยฮะ อะไรครับ20พอดีเหรอฮะลดให้หน่อยได้ไหมครับ
นั่นแล้วบอกจะเลี้ยงเองแค่20 บาทยังต้องมาต่ออีกแล้วครับคุณต้น
ได้ไหมครับคุณลุงครับ
เอาไป
ครับขอบคุณมากครับ
ไม่ต้อง
ไม่เป็นไรครับลุกมานี่โอ้โหมีหมาด้วยนะครับโอ้โหหมาคุณลุงเลยครับงั้นเชิญด้านนี้เลยครับ
แม่ในที่สุดก็ได้ชาวนาที่จะมาสัมภาษณ์แล้วครับคุณต้น มาดูทางฝั่งของน้องพริ้งกันบ้างครับ
มาจากรายการทำดีให้พ่อดูนะคะของ AF ค่ะปีที่แล้วมาเรียนทีนึงปีนี้เราจะมาอยากจะขอพี่ๆไปสัมภาษณ์เรื่องเกี่ยวกับแบบปัญหาการทำนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้สะดวกหรือเปล่าคะ
สัมภาษณ์ที่ไหนอะ
เนี่ยค่ะตรงนี้เองค่ะอยู่ตรงลานสีส้มๆเนี่ยค่ะ ค่ะ3 คนเองค่ะเดี๋ยวหนูเอาพี่เดี๋ยวเพื่อนหนูหามาอีก2 คนค่ะ นี่ค่ะนี่เห็นไหมคะเพื่อนหนูได้อีกคนหนึ่งแล้วไปด้วยกันไหมคะ
ไปเลย
นะคะนะคะไปด้วยกันนะคะ ไม่ไปแล้วเหรอ ไปได้ค่ะเดี๋ยวหนูถามเอา
เป็นไงครับ
จะได้แล้วอีกนิดเดียวเองคุณอยู่ๆตอนต้นเดินมาคุณป้าเอ้ยคุณนาเขาก็เปลี่ยนใจ
เอ๊ะคุณพี่นี่เขายังไม่ตกลงเลยไม่ใช่เหรอครับน้องพริ้ง
เดี๋ยวเจอเพื่อนครับนี่
นะคะนะคะ
ตะล่อมมาได้แล้วครับหนึ่งคนครับ
ขำๆค่ะขำ
ๆ
เหรอคะ
นี่คนที่นี่เหรอครับ
อ๋อเขาบอกคนวัดดาวน่ารักนะคะ
คนวัดดาวใจดีนะครับ
ใจดีนะคะ
นี่เรามาบอกอันนี้คือทำอาชีพปลูกข้าว
เฮ้ยพี่เขาทำนาเลยทำนาจริง
ๆก็เหมือนเรามาบอกความรู้ให้กับคนทางบ้านที่เขา
ใช่ค่ะ
เป็นเกษตรกรอะไรเงี้ยมาเผยแพร่ให้เขารู้อะไรเงี้ยถึงปัญหากับชาวนาที่มีอะไรเงี้ยให้พี่มาแบบแนะนำประสบการณ์นิดหน่อยครับไม่ถึง10 นาทีครับได้ไหมฮะ ได้ไหมครับ เดี๋ยวผมมีคุณลุงนี่เป็นเพื่อนกันเดี๋ยวไม่ต้องเกรงแน่นอนครับ นะฮะ
เรามีต้นมาช่วยแล้วค่ะ
นี่เขาบอก
ฮีโร่มากๆ
มีเพื่อนแล้วได้ไหมครับโอเคครับโอ้โหมาแล้วครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
แหมกว่าจะยอมนี่ตะล่อมอยู่นานเหมือนกันครับแต่สุดท้ายก็สำเร็จจนได้ กลับมาดูทางฝั่งของคุณว่านกันบ้างครับ
ล่าให้สวัสดีครับ พี่เป็นชาวนาปะครับ
ทำไมอ่ะ
เราเจอแล้วครับผมจะขอสัมภาษณ์คุณพี่แป๊บหนึ่งพอมีเวลาให้ผมสักวัน
จะทำท่าไปไหน
ออกทีวีครับ
จะออกไปไหน
เป็นรายการทำดีให้พ่อดูครับเป็นทำ
รู้ตาย
เหมือนแบบว่ามาถามเกี่ยวกับชาวนาไทย
ทำนาทางนั้นแหละแถวเนี้ย
ก็ทุกคนพูดอย่างนี้หมดเลยฮะผมกวนเวลาพี่5 ทีได้ไหมครับ นะไม่งั้นเดี๋ยวแสงหมดผมไม่ได้ทำงานนะถือว่ารบกวนแล้วกัน นะตรงนี้เองข้างๆเนี่ยเสียงเงียบๆขอบคุณครับ
แหมเมื่อขอไม่ได้ก็ต้องมัดมือชกกันแล้วล่ะครับงานนี้
จะยังไงเดี๋ยวผมรบกวนขอเวลาคุณพี่5 ทีนะไม่เกินนี้
ปะ
ขอบคุณครับ
เอาละครับตอนนี้ก็ได้ชาวนามาสัมภาษณ์ครบทั้ง3คนแล้วมาดูกันว่าผลงานสกู๊ปจะออกมาเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
5 4 3 2